สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ครั้งนี้ N P ทู S I S ค่ะ จะพาทุกคนไปติดตามข่าวสาร และอัปเดตข้อมูลของศิลปินที่พวกเราทุกคนติดตามแล้วก็ชื่นชอบกันในเมาท์สั้นทันใจติ่งไปกันเลยค่ะ
และเรื่องราวของวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของน้องมีมี่ mimilee หลี่จือถิง ศิลปินชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆที่ประเทศจีน เรียกได้ว่าเป็นนักร้องดีว่าทรงพลัง แต่หน้าตาเป็นเจ้าหญิงสุดๆเลยล่ะค่ะ ช่วงนี้น้องมีผลงานเยอะแยะมากมายให้เราติดตามกัน ไปดูกันเลยค่ะว่าช่วงนี้น้องมีอะไรให้เราดูบ้าง
ใครที่บ่นคิดถึงน้อง บอกเลยล่ะค่ะว่าวันที่ ยี่สิบ เดือน ห้า ที่ผ่านมา น้องกำลังมาไลฟ์สดในโต่วอินค่ะ เพราะว่านี่คือวันพิเศษวันหนึ่งของประเทศจีนเลย อู่เอ้อหลิงค่ะ ซึ่งออกเสียงคล้ายๆกับบอกไอ้นี่ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแห่งความรักวันหนึ่งของประเทศจีนเลยล่ะค่ะ และในวันนี้ค่ะ น้องก็ได้มาส่งต่อความรักให้ทุกคน ผ่านการไลฟ์สดในโต่วอิน และร้องเพลงสดๆให้เราได้ฟังกันหลากหลายเพลง แจกความน่ารักสดใสตลอด หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม บอกเลยล่ะค่ะว่า หนึ่ง ชั่วโมงก็ไม่พอจริงๆ จนตอนนี้อยากให้น้องจัดงานคอนเสิร์ตจัดงานแฟนมิทติ้งไวๆเลยล่ะค่ะ รอชมรอฟังเลยล่ะค่ะ และสายโซเชียลห้ามพลาด เพราะว่าน้องค่ะมักจะมาโพสต์รูปสวยๆของน้องในทุกๆแพลตฟอร์มให้เราได้ติดตามกัน ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี เสี่ยวหงชู บอกเลยล่ะค่ะว่าน้องอัปเดตบ่อยมาก เพราะฉะนั้นแล้วกดติดตามทุกๆแพลตฟอร์มโซเชียลของน้องมีมี่ไว้ได้เลยล่ะค่ะ และถ้าพูดถึงน้องมีมี่แล้วล่ะก็หลายๆคนค่ะ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าน้องคือเจ้าแม่ Original Soundtrack คนหนึ่งเลยล่ะค่ะ และล่าสุดน้องได้ร่วมร้องเพลง Original Soundtrack Series ชื่อดัง Sweet and Cold ในเพลงตั้งรันหุยยู่เจียนไอชิงาที่ครั้งนี้ค่ะน้องได้ร่วมงานกับจินเหล่าชือ เหล่าชือชื่อดังของประเทศจีน รวมถึงเราสามารถรับฟังเพลงนี้ได้ในช่องทางหลักของ คิว คิว Music เลยล่ะค่ะ และต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าเพลงนี้กระแสดีมากๆ จนทำให้ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา น้องค่ะก็ได้มาสุ่มตอบคำถามของแฟนคลับ จากคอมเมนต์ใน คิว คิว Music ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าเพลงนี้ห้ามพลาดต้องไปหาฟังกันให้ได้เลยค่ะ โดยเฉพาะใน คิว คิว Music ค่ะ และไม่ว่าน้องจะงานเยอะแค่ไหน น้องก็ไม่ลืมที่จะถ่าย vlog มาให้พวกเราได้ชมกันค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่า vlog ของน้องกระแสดีมากๆเลยในเว่ยป๋อมีผู้คนให้ความสนใจเข้ามาชมเป็นจำนวนมาก เพราะว่า vlog ของน้องค่ะ นอกจากจะพาไปท่องเที่ยวแล้ว ยังมีในเรื่องของไลฟ์สไตล์รวมถึงอาหารที่น่าทาน เพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถติดตาม vlog ของน้องได้ในเว่ยป๋อเลยค่ะ และล่าสุดค่ะ น้องได้เข้าร่วมงานกาล่าสุดยิ่งใหญ่ที่เมืองฉางซาประเทศจีน รับประกันเลยค่ะว่างานนี้น้องจะต้องมี stage ที่ทำให้พวกเราประทับใจอีกแน่นอนเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ น้องยังมีงานอีกเยอะแยะมากมายเลยที่กำลังจะเปิดตัวมาให้พวกเราได้เซอร์ไพรส์กัน เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะทุกคนค่ะทุกเรื่องราวห้ามพลาดติดตามได้ในเมาท์สั้นทันใจติ่งวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า